ค่ะ วันนี้จะมาอัปเดตเรื่องที่อยู่นะคะ ตอนนี้ก็มาหา Wohnung ค่ะ ห่างจากเมืองที่อยู่ก็ประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย กิโลเมตรนะคะ อากาศดีค่ะ ทางนี้ติดกับฝรั่งเศส ก็เลยมีเรื่องอยากจะมาคุยกับเพื่อนๆนิดนึงว่า เมื่อสองสามวันที่แล้วน่ะเห็นข่าว ข่าวที่ว่า เอ่อ หนุ่มเยอรมันบินไปหาสาวไทยแล้วก็เจอเซอร์ไพรส์ที่ว่าผู้หญิงอยู่กับผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เข้าไปอ่านคอมเมนต์นะคะเพื่อนๆ อ่านคอมเมนต์แล้วก็ ก็สะท้อนใจเหมือนกัน เพราะว่าส่วนมากคน คนจะว่าผู้หญิงไทยนี่คือแย่อย่างโน้นอย่างงี้ได้ฝรั่งดี ใช่ค่ะ อย่างที่บอกว่ามันมีคนดีคนไม่ดี แต่ว่าอยากจะเตือนเพื่อนๆที่อยู่คนไทยที่อยู่ไทยให้คิดนิดนึงนะคะว่า ผู้หญิงไทยที่นี่น่ะก็ถูกกระทำเยอะ ถูกกระทำเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นเคสที่ร้ายแรง มากร้ายแรงน้อย เยอะมาก อย่างเคสดิฉันเนี่ยยอมรับว่าเพราะว่าเจอคนที่ค่อนข้างสุภาพ แต่ก็ แต่ก็ถูกกระทำแบบพอหมดความชอบหมดความพอใจก็ ก็ ก็ทิ้งแบบไม่ไยดีเหมือน เหมือนกัน และอีกหลายๆเคส อย่างเคสที่เจอหนักๆที่สุดที่น้องเขาเล่าให้ฟังก็คือ ถูกหลอกให้กลับไทย แล้วก็ไม่ให้เข้าบ้านเลย พอน้องเขาหา หาเงินค่าเครื่องบินกลับมาที่เยอรมันก็ไม่ให้เข้าบ้าน ผู้ชายไม่ให้เข้าบ้าน เอาตำรวจมาไล่เลย แล้วผู้หญิงก็ต้องไปขอความช่วยเหลือจากบ้านหญิงที่ในเยอรมนี บ้านพักฉุกเฉินสำหรับผู้หญิงเนี่ยค่ะ ก็ต่อสู้ คือ คืออยากฝากนิดนึงว่าเวลาเห็นคอมเมนต์แล้วบางทีก็อดสะท้อนใจไม่ได้นะ คนอยู่ที่ไทยก็หาว่าผู้หญิงไทยไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้ คือยิ่งคอมเมนต์ของคนไทยด้วยกันเนี่ย ยิ่งชวนให้คนอ่าน เขามองตามภาพที่ว่าผู้หญิงไทย บลาบลาบลา อย่างงู้นอย่างนี้ คือแต่จริงๆแล้วน่ะ ที่นี่น่ะ ผู้หญิงไทยถูกกระทำเยอะมาก เพื่อนๆคะ ยอมรับผู้หญิงไทยถูกกระทำเยอะมาก เพียงแต่ว่าเขาไม่ออกข่าว อะไรนิดๆหน่อยๆ เขาไม่ออกข่าวเหมือนคนไทย แล้วยิ่งข่าวที่จะทำให้เขาเสียหายเนี่ย เขาไม่ออกข่าวหรอกคุณ แต่เพราะว่าคนไทยอะไรนิดๆหน่อยๆก็ออกข่าว แล้วทีนี้มันประจวบกับสังคมไทยมันเอาคำว่าศีลธรรมเข้ามาเกี่ยวข้อง ศีลธรรมที่มองว่า เออ เขาน่าสงสารนะ เขาอุตส่าห์ดี เขารักเขาอย่างโน้นอย่างงี้ คุณคะ เขาดีเพราะเขายังพอใจอยู่ อันนี้ให้มองมุม มุมหนึ่งเลยนะ ผู้หญิงไทยที่มาที่นี่น่ะ แต่ละคนที่ถูกกระทำน่ะ ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะคะ เพียงแต่ว่า ทุกคนก็เริ่มต้นด้วยความรัก เริ่มต้นด้วยความรักทั้งนั้นแหละ แล้วทุกคนก็เซอร์ไพรส์มากว่า บินมาด้วยความรักแล้วโดนกระทำแบบเนี้ย คือ ไม่น่าเลย อะไรอย่างเงี้ย คือ คือ พอหมดรักก็ถูกทิ้งกันง่าย ๆ อย่างเงี้ย คือ คุณเข้าใจไหมคะว่าทุกคนที่ถูกกระทำที่นี่น่ะ เรามาด้วยความรักความซื่อสัตย์ความเต็มใจทั้งนั้น แต่ว่าเราถูกกระทำแบบเหมือนไม่ใช่มนุษย์อะ เหมือนไม่แยแส เพราะฉะนั้นคือ อย่าดราม่าให้มาก คือบางทีอ่านคอมเมนต์แล้วสะท้อนใจว่าอย่าดราม่าให้มาก แล้วฝากผู้หญิงไทยที่จะมานะคะ น้องๆรุ่นใหม่ที่โอเค ความรักตอนที่ ตอนที่มันรักนะมันไม่มีท่าทีหรอกว่าจะ จะกระทำแบบอย่างนี้กับเราอะ พอมาถึงนะให้คุณสร้างสังคมคุณเลยนะ ไม่จำเป็นต้องเป็นสังคมเฉพาะคนไทย สังคมกับชาติไหนก็ได้ที่คุณถูกชะตา เราไม่ได้ เราไม่ได้บอกว่าใครดีไม่ดีกว่าใครหรอก คนในโลกนี้ไม่มีประเทศไหนดีไม่ดี มันมีทั้งคนดีคนชั่วทุกประเทศแหละค่ะ ให้คุณสร้างสังคมไว้ ให้ทำความคุ้นเคยไว้ แล้วก็หางาน หางานทำ เมื่อก่อนดิฉันไม่เข้าใจว่า มาดามรุ่นเก่าๆ ชอบบอกว่าคือต้องทำงาน ต้องทำงาน คือบางคนอาจจะคิดว่าแม้เห็นเขาอะไรล่ะ ได้สามีรวยกว่า ก็ ก็บอกให้ทำงานได้อิจฉาเขาละสิ ชีวิตเขาดีกว่า จริงๆไม่ใช่นะคะ คือ คือเขาอาจจะไม่ได้ขยายความมาก คำว่าต้องทำงานคืออะไร ดิฉันจะมาขยายความให้ฟังวันนี้คือ ต้องทำงานเพราะหนึ่งมันจะทำให้คุณมีสังคม พอ พอเกิดอะไรขึ้นคุณจะรู้สึกไม่โดดเดี่ยว อย่างที่ฉันบอกไม่จำเป็นต้องเป็นสังคมไทย เพราะว่าที่เห็นอีกน้อง สองสาม เคสที่คุยกันหลังไมค์ก็คนไทยด้วยกันล่ะค่ะ หักหลัง คนไทยด้วยกันเห็น เห็นชีวิตที่เขาดีกว่ามั้ง เพอร์เฟกต์ก็หักหลังกัน ก็ ก็คนไทยส่วนมาก อย่างที่บอกมันก็มีทั้งคนดีไม่ดีอะค่ะ ไม่จำเป็นต้องเป็นสังคมไทย แต่คุณต้องทำงานเพื่อ เพื่อที่คุณจะมีสังคม พอเกิดอะไรขึ้นคุณจะได้รู้สึกไม่ว้าเหว ไม่โดดเดี่ยว นี่คือความหมายของการทำงานข้อหนึ่ง ข้อสองก็คือว่า มันจะมีบางเมือง ที่ ไม่ไม่ใช่ว่าคุณมีเงินแล้วคุณจะสามารถเช่า Wohnung ได้ บางเมืองเขาต้องเอาสัญญาทำ ทำงานน่ะ สัญญาการทำงานน่ะ ไปเช่า Wohnung ด้วยนะคะ เพราะว่า กฎหมายของที่นี่น่ะ มันยากนิดนึงตรงที่ว่า ถ้าสมมติว่าคุณไม่มีเงินจ่าย เขาไล่คุณออกง่ายๆไม่ได้ เพราะฉะนั้นเขาต้องการความมั่นคงในใน การเงินของคุณพอสมควรว่าคุณจะต้องมีเงินมีหลักค้ำประกันมีสัญญาอย่างน้อยคุณก็มีงานทำอ่ะคุณมีสัญญาจ้างงานอยู่ในมือคุณก็เช่าที่อยู่ได้ใหม่ อันนี้พูดในถึงกรณีที่ว่า มันเกิด accident ในชีวิตคุณนะคะ เกิดอุบัติเหตุเหมือนอย่างเพื่อนๆหลายๆคนที่โดน โยนทิ้งแบบไม่สนใจเลย นะคะ ก็ นี่คือเหตุผลของการว่าต้องมีทำงานต้องมีสังคม อย่ายึดติดเอาแฟนเป็นที่ตั้ง แล้วก็ กอดมั่นว่าเป็นครอบครัวเด็ดขาด ทุกคนที่โดนนะคะ ไม่มีใครคิดหรอกค่ะ ไม่มีใครคิดมาก่อนเลย ไม่ ไม่มีใครทำใจมาก่อนเลยว่าจะโดนแบบนี้ แต่พอมันหมดรักมันก็คือ หมดจริงๆ หมดชนิดที่ เหมือนคนไม่เคยรู้จักกันเลย แล้วมันก็หาใหม่ อย่างเงี้ยค่ะ คืออย่างที่บอกว่าเน้นคุณต้องมีสังคม สังคมอะไร เพราะว่าเวลาเกิดเรื่องคุณจะได้ไม่ ไม่ว้าเหว คุณจะได้ไม่ โลกมืดทางตันนะคะ สอง คุณ การที่คุณทำงานเนี่ย มันจะทำให้คุณ เวลาเกิดอะไรขึ้น นอกเหนือจากที่ว่าคุณมีหลักประกันในการ ในอนาคตของคุณแล้ว คุณยังมีหลักประกันในการเช่า Wohnung ตามเมืองใหญ่ๆบางเมืองนะคะ เขาต้องเอาสัญญา จ้างงานเนี่ยไปค้ำประกันการเช่า Wohnung นั่นก็คือเหตุผล และสามก็คือเป็น เป็นเรื่องที่ทุกคนรู้โดยทั่วกันน่ะ การยืนด้วยขาตัวเองน่ะ จะมีใครผลักเราล้มได้ล่ะ ถ้าเราสามารถยืนได้ด้วยลำแข้งตัวเอง อันนี้เป็นเบสิกเลย ไม่มีอ่ะ ต่อให้มัน มันทิ้ง มันเบื่อเราก็ เราก็เบื่อ เราก็ต้องยอมรับว่าบางครั้งเราก็เบื่อ เพียงแต่ว่า ถ้าเรายืนได้ด้วยขาตัวเราเองได้เร็วที่สุดเนี่ย ทิ้งก็ทิ้งสิ แกเบื่อฉันก็เบื่อ เลิกก็เลิก นี่คือ นี่คือนิยามของ ของชีวิตคู่อะค่ะ เพราะฉะนั้นคือ คืออย่าดราม่ามากว่าที่ฝรั่งบินไปไทยแล้วเจอ ผู้หญิงไทยโน่นนี่นั่น อย่าดราม่าว่าคนไทยไม่ดี ที่นี่คนไทยก็เจอคนไม่ดีเยอะ น่าจะเยอะมากด้วย เยอะมากกว่าที่ ที่เราออกข่าวว่าอะไรนิดๆหน่อยๆที่คนไทยน่ะออกข่าวดราม่าออกข่าว แล้วก็ทำให้ ทำให้ชาวโลกดูว่าผู้หญิงไทยน่ะร้าย มันก็มีอย่างที่บอกทุกที่แหละค่ะ มีคนดีคนไม่ดี แต่ว่า ถ้าเทียบจากเปอร์เซ็นต์ของข่าวที่อ่านจากไทยแล้วเจอคนไทยแล้วก็เจอกับตัวแล้วก็ เพื่อนๆน้องๆหลายคนหลังไมค์มาเนี่ย ดิฉันว่าที่นี่เนี่ยคนไทยถูกกระทำเยอะกว่า คนไทยกระทำกับต่างชาติที่ออกข่าวที่เมืองไทยนะคะ เยอะมากแล้วก็เป็นเคสที่ รุนแรงมากด้วยค่ะ ฝากให้คิดนะคะ บ๊ายบาย